นี่มาดูเพื่อนๆวัวตัวแรกชื่อเศรษฐี นี่ตัวนี้ชื่อเศรษฐี แล้วตัวเนี้ยก็ชื่อมีตัง ไปแล้วให้อาหารวัวกันแล้วเขาเรียกว่ายกยอป้าป๊ารู้แล้วใช่เขาเรียกว่ายกยอ ใช่ นี่ลองมาดูที่ว่ายกได้จริงหรือเปล่า โอ้ใหญ่มาก
ทำไมหนูคิดว่าจริงนะ
ไหนลองยกดิเดี๋ยวป้าช่วย ยกขึ้นมาแล้ว
สวัสดีค่ะ
<laughs> น่าสวัสดีค่ะ
สู้ซ่าสู้ซ่าสู้สู้ซ่าซ่าปาทางซ่า
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ป๊าป๊ากับน้องธาราจะมา
ถ่ายคลิปเนี่ย
ใช่เที่ยวที่ทุ่งทองฟาร์มสรรคบุรีที่จริงแล้วเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนาะแล้วก็มี วัวมี
นี่ไงดูสิ
ใช่สวยมาก มีวัวมีแพะให้อาหารด้วยเนาะเดี๋ยวเรามาให้อาหารวัวกันก่อนเลย นี่มาดูเพื่อนๆวัวตัวแรกชื่อเศรษฐี นี่ตัวนี้ชื่อเศรษฐี แล้วตัวนี้ก็ชื่อมีตัง ไปแล้วให้อาหารวัวกันแล้ว เดี๋ยวป๊าป๊าจับให้เดี๋ยวคันมือนะนี่มาเร็วมาเร็ว มานี่เร็ว กินเปล่าเศรษฐีธารามานี่เร็ว เร็วกินเปล่าเศรษฐีกินไหม <laughs> อาธาราเอาให้เศรษฐีก่อนจับดีๆจับดีๆนี่อ่ะเอาไปให้ตรงนี้นี่เดินมานี่เดินมานี่
เศรษฐี
ใช่กินเปล่าเศรษฐี
เศรษฐีไหม
กินไหม
เศรษฐี ไหม
นี
เศรษฐี
่
ไปเลย
เศรษฐีกินใหญ่เลยแบบโอ้ตัวใหญ่มา
เศรษฐีน่าจะ
ก <laughs> ใช่ นี่ธาราเศรษฐีกินหมดแล้วแป๊บเดียวเอง bye bye เศรษฐี bye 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 <laughs> ให้อีกเหรออ่ะได้
ให้รอบหนึ่ง
นี่ธารามันมีกระพวนที่คอกิ้ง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 เลยนะเมื่อกี้เนี้ยได้ยินเปล่า
แม่ก็ดิ่ง
<laughs> ใช่ อ่ะเดี๋ยวป้าหยิบให้เดี๋ยวป้าหยิบให้เดี๋ยวคันเอาแค่กำเดียวนะ นี่เอากำเดียวพอ เอาละ ไป เศรษฐี
กินไหม
แต่ตัวมีตังอะนอนหันหลังให้เราเลยนะสงสัยจะอิ่มจัดดูติอ้วนตุ๊บเลย
อุ้ยน้อง หลับเลยอุ้ยป๊าป๊า
<laughs> ใช่ เอ้ยธาราแพะมาหาแพะ เจ้าแพะ นี่ธาราแพะมาหานี่จับได้ด้วยแพะแพะกินได้เหรอลูก
ไหมคะ
แพะกินได้เหรอลองดูดิ อ่ะกินไหมลูก แพะกินไหมนี่แพะกินด้วยธารา <laughs> ให้เศรษฐีเศรษฐ
โอเคี
โหกินยังไงก็กินไม่อิ่มเนาะเพราะว่าตัวเศรษฐีแบบโอ้ใหญ่มากเพื่อนๆได้เดี๋ยวไปล้างมือนี่ธาราเดี๋ยวค่อยไปล้าง
อุ้ย ป๊าป๊าเราขอไปล้างมือก่อน
นี่โอ้โหน่ารักจังเลยขอจับได้ไหมธาราจับได้ไหม นี่เอ้ยเอ้ยเอ้ยจับได้ <laughs> น่ารักจัง
เดี๋ยวให้แพ้ก่อน
โอเคไปหยิบมาให้แพะ
อันนี้ก็อีกเล็กจังเลย
เก้าอี้เด็กน้อยหรือเปล่า เก้าอี้เด็ก3 ขวบหรือเปล่า นี่ป๋าหยิบให้ป๋าหยิบให้ เอาแค่กำนี้พอ นี่เลย
มา แค่หนึ่งครั้ง
อ๋อนิดเดียวใช่ไหม
ใช่เพราะว่าแค่ชิ้นเดียว
อ๋อให้แพะกินนิดเดียวเท่านี้พอ เดี๋ยวไปล้างมือเดี๋ยวไปล้างมือโอเคเท่านี้พอเนาะ
แพ้
เอาให้แพะเร็ว
อยากให้แพ้โดนหน่อย
<laughs> ฮะตัวไหนเรียกมาดิแพะ
แพ้
แพะ
แบบ
มานี่เร็วแบะแบะแบะไม่มาหรอกลูกให้ตัวนี้แหละตัวนี้หิวแสดงว่าตัวนั้นนะอิ่มแล้ว เร็ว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  ไม่มาหรอกลูกตัวนั้นอิ่มแล้วให้ตัวนี้แล้ว เนี่ยตัวนี้มองใหญ่เลยเดินตามหนูใหญ่เลยลูกเห็นเปล่า น่าสงสารน่าปีนด้วยทาราเห็นไหมนี่ปีนด้วยเพื่อนๆโอ้น่ารักจังเลยจะจับก็หนีตลอดเลยเจ้าแพะ โอ้เขียวหมับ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 เลยอ่ะโอ้โหสงสัยจะหิวมากนะตัวเนี้ยใช่ไหมแสดงว่ายังไม่ได้กินข้าวกลางวันนะเจ้าแพะตัวเนี้ยใช่ไหม
เพราะว่าเราต้องให้คงมาป้อง
ใช่แต่ธารากินข้าวกลางวันแล้วนะเพื่อนๆกินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากเลยเนาะที่ทุ่งทองอะเนาะ อยู่ใกล้ๆบ้านเรา
ทำไมอร่อยจัง ก๋วยเตี๋ยวแกง
ใช่ก๋วยเตี๋ยวอร่อยอยู่ใกล้บ้านด้วยนะ
อร่อย
บ๊ายบายนะไปก่อนนะเจ้าแพะไปเดินดูอย่างอื่นกันก่อนไป
มาไข่น้ำ
ไปเลย เชิญครับนี
แล้วไปที่จักรยานด้วย
่ ใช่จัดสวนสวยมากเลยนะที่นี่เพื่อนๆ
โอ้ยอันนี้มาแบบชมวิวสวย
<laughs> ใช่ ลามาดูนี่เร็วมีนกด้วยนี่นกน่ารักสีชมพู
นกอะไรนะ
ชื่อนกฟลามิงโก้หรือเปล่า
น กใช่นกคนนี้
ใช่นี่ไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้ โอเค โอ้โหว้า
ไม่มี ใครตก
ว
ปลาด้วยนะ
สวยมากเดี๋ยวเราไปเล่นกันไหม เดี๋ยวเราไปเล่นที่จับปลากันไหมเนี่ยตรงเนี้ย โอ้ใหญ่มากสวยที่สุดเลยไปเขามีให้เดินวนด้วยนะใช่ไหมพลา เป็นแบบเป็นสะพานให้เดินวนดูความสวยงามรอบๆอ่ะลูก เดินเล่นเดินเล่นเลย นี่ทารามีเต่า นี่เต่าอยู่ บนอะไรเนี่ย บนเหมือนทำเป็นปูนนะ แล้วก็เป็นเต่ามีกบแล้วก็มีอาแปะ ทารามีอาแปะตกปลาอยู่ด้วยนี่นี่นี่ <laughs> ใช่
แม่ตกปลา
ถ้าคนจีนสมัยก่อนเขาจะเรียกอาแปะนะคนตกปลาอะไรประมาณเนี้ยก็เลยเรียกอาแปะตกปลา ใช่ ครับ
อยู่ในบ้าน
นี่
ของ
ใช่ใช่
เข้าไปแล้วก็มี
ป้าป๋ารู้แล้วอันเนี้ยน่าจะเป็นบ้าน
นก
จิ้งจก <laughs> บ้านจิ้งจกหรือเปล่า
เยอะ
สวยมากนี่ธาราโอ้โห เหมือนเรากำลังเดินเข้าไปในแบบ เป็นสวนที่สวยๆอะลูก
ไม่มีกบห้ามโดนดอกไม้
โอเค <laughs> ห้ามโดนดอกไม้ออกกฎก็คือห้ามโดนดอกไม้ เดี๋ยวป้าลบก่อน นี่ไม่โดนด้วย <laughs> นี่ธารามีกล้วยด้วยนะนี่เนี่ย
บ๊ายบายอ่ะ
ธรรมชาติมากเข้าไม่ได้ตรงนี้เข้าไม่ได้เพราะว่าสิ้นสุดสะพานนะตรงนี้แล้วลูก เข้าไม่ได้แล้ว
แค่ดูตัวนี้เฉย
ใช่เนี่ยเดี๋ยวเราไปเล่นตรงนี้กันเร็วธารา นู่นไปเล่นอะไรเขาเรียกว่าอะไรอะลูกที่ตักปลาเหรอ ถ้าเป็นชาวบ้านอะเขา
อ๋อหนูรู้แล้วตาข่าย
เรียกว่ายกยอป้าป้ารู้แล้วใช่เขาเรียกว่ายกยอใช่ นี่ลองมาดูที่ว่ายกได้จริงหรือเปล่า โอ้ใหญ่มาก
ทำไมหนูคิดว่าจริงนะ
ไหนลองยกดิเดี๋ยวป้าช่วย ยกขึ้นมาแล้ว ไหนยกทียกที ยกทีหนึ่งหนึ่งสองสามนี่ ได้ปลาเปล่าให้ปลาไปดูก่อนยกขึ้นมาก่อนธารายกไว้ มีปลาไหม ไม่มี ทำไว้สวยงามเฉยๆลูก
ขอดูหน่อย
เดี๋ยวป้าไปยกธาราไปดูดิ ป้าจะยกนะหนึ่งสองสามมีปลาเปล่า มีไหม ไม่มี <laughs> โอเค ยกอีกรอบนึงนะ หนึ่งสองสามนี่ ธาราอย่าไปใกล้เดี๋ยวตกถอยหลังมาหน่อย <laughs> เดี๋ยวตกน้ำตุ้มไม่หรอกเร็วถอยหลังมา <laughs> ไป ว่าไง มีอะไรหรือเปล่า ห้ามโดนต้นอันนี้เขาเรียกว่าต้นใบเตยเนี่ยธารา ที่ใบแหลมๆเนี่ยเรียกว่าต้นใบเตยเฮ้ยไม่โดนไม่โดน
เดี๋ยวดู
<laughs>
ป๊าป๊าจะจับตรงนี้ได้
น่าเก่งมากเลยลูก
ง่าย
<laughs>
แบบนี้เลย ป๊าป๊าฮัลโหลฮัลโหลป๊าป๊า
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน <laughs> เดี๋ยวเราไปคุยกับนกกันก่อนเดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะ โอเคไหม ตาก่อนกลับเดี๋ยวเราไป bye bye วัวก่อนเร็ว ไป bye bye วัวก่อนเร็วไป bye bye น้องเศรษฐีก่อนเร็ว
บ๊ายบายบ๊ายบายแฟนเพ
ใช่ bye bye นะเศรษฐีแล้วก็ bye bye น้องมีตังค์ด้วยนี่หันมามองแล้วเนี่ยนะ
บ๊ายบาย
bye bye นะเศรษฐี ไหนเอ้ยใช่ใช่ใช่หอยทากจริงๆด้วยทารา ตัวใหญ่นะเนี่ย เศรษฐี เศรษฐีกลับก่อนนะ เศรษฐีนี่เศรษฐีก็ดิกหูให้ด้วยแสดงว่าโอเคโอเค อย่างเงี้ย
ได้หีบอกอันเนี้ย
<laughs> ไป
บ๊ายบายนะป๊าป๊า
bye bye นี่เห็นธาราวิ่งมาอีกแล้ว bye bye นะเจ้าแพะ
บาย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 โอเคบาย
bye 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 กลับก่อนนะ bye bye นะโอเค
ป๊าป๊าเขาไปไหนจากหนู
นี่มาดูแพะนี่ลูกมาดูกับ
bye bye ไหนลองคุยกับนกดิธารานี่มานั่งคุยก่อน
บายบายเนาะ
อ่ะดูดิว่านกพูดด้วยเปล่า
บายบายน้องแก้ว
เอ๊ะพูดว่าอะไรนะ
นกแก้ว
นกแก้ว ธาราป๊าป๊ารู้แล้วว่าจะทำไงให้เขาตอบต้องบอกว่า สวัสดีค่ะ เป็นไง ธาราลองพูดดิอ่ะ
สวัสดีค่ะ
อ้าวไม่พูดแล้วเอาใหม่เอาใหม่ถามใหม่ถามใหม่อ่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> น่าสวัสดีค่ะ
สวัสดี
ใช่อาจจะพูดค่อยจังเลยเดี๋ยวป๊าป๊าไปถ่ายใกล้อ่ะพูดใหม่
สวัสดีค่ะ
อ้าวไม่พูดแล้วเอาใหม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ว่าไงคะธารา นกพูดว่าว่าไงคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอถามนะว่าไงคะ บอกถาม
กินข้าวหรือยังถามได้กินข้าวหรือยัง
กินข้าวหรือยัง
กินข้าวยัง
กินข้าวยังคะ
ไม่ตอบธารา <laughs> bye bye นกก่อน bye bye ธารากลับก่อนนะทุกคน ไปกลับกันแล้ว